สวัสดีครับพวกบช่องaenอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับนะผมมาถอดเจ้าบูทปีกนกนะครับโดยไม่ใช้ แม่แรงไฮดรอลิก นะครับนะปกติแล้วเราจะเห็นเป็นแท่นไฮดรอลิกนะครับและใช้แรงอัดไฮดรอลิกอัดตัวนี้นะครับแต่ผมมีวิธีครับนะตามผมไปเลยครับ นะ DIY อะไร DIY อุปกรณ์นะครับตัวช่วยของเรานะครับสำหรับการใส่บูท นะครับนะก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นแค่เกลียวนะครับกับ ปลอกเหล็กรองแค่นั้นเอง นะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถใส่เข้าไปได้แล้วนะครับนะในกรณีที่มันแน่นมากๆนะครับอาจจะต้อง เช่นตัวนี้แน่นมากเลยนะครับนะถ้าเราเอาไม่ออกจริงแล้วอาจจะต้องไปใช้ไฮดรอลิกอัดเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเข้าไม่เข้านะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่เหล็กท่อกับตัวรองแค่นั้นเอง นะง่ายๆนิดๆหน่อยๆครับอุปกรณ์ นะวิธีใช้ก็ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็แหวนตัวหนึ่ง นี่ครับ นะแล้วก็ตัวช่วยอีกตัวนึงนะครับจาระบีครับ จาระบีทานิดๆพอครับ ใช้บล็อกก็ได้ใช้ประแจก็ได้ครับ นะครับขันเข้าไปแล้วนะครับนะแต่ว่าก็ ค่อนข้างจะลำบากเลยนะ ต้องขันตอกๆครับ พอมันเกลียวมันลั่นป๊อกป๊อกป๊อกนี้ก็ตอก แล้วก็มาขันใหม่ครับ นะครับเข้าสนิทดีแล้วนะครับงาโผล่นิดหน่อยนะครับด้านนี้ นะ นี่นะครับ ก็โอเคครับพอใช้ได้นะเวลาใช้แก้ขัดได้ครับเอาบอกตรงๆเลยนะครับใช้แก้ขัดได้นะเวลาฉุกเฉินที่จำเป็นต้อง ทำนะครับแล้วไม่มีไฮดรอลิก นะก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับลำบาก <laughs> ลำบากเลยทีเดียวละครับ นะเดี๋ยวเราไปใส่รถกันนะครับ เอาละครับก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับนะหรือใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตแล้วนะครับ เรียบร้อย คราวนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ สรุปนะครับนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับใช้ไฮดรอลิกดีกว่าวิธีนี้มันเหนื่อยมากนะครับค่อนข้างจะเหนื่อยเลยฮะนะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเลยมันไม่ได้เข้าง่ายๆครับมันเข้ายากมากเพราะว่าเนื่องจากมันฟิต นะครับพอฟิตปั๊บยิ่งอัดยิ่งฟิตนะครับนะทำงานค่อนข้างยากครับแต่ถ้าไม่มีนะครับนี่คือวิธีแก้ขัดวิธีเดียวที่ทำได้ นะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ